คุณหมอที่มอบอกว่าเป็นโรคผิวหนังแข็ง ล้านคนเป็นแค่คนเดียว ก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะคะว่าอ่าพี่เป็นโรคอะไรคะ เดี๋ยววันนี้จะมาตอบให้ฟังนะคะอ่าพี่เป็นโรคผิวหนังแข็งค่ะอ่าเป็นมาสิบห้าปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้รักษาตัวอยู่ที่มออ่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ เป็นตอนอายุอ่าสิบสามปี ตอนนั้นเริ่มเป็นก็คือว่าอาการเริ่มแรกก็จะมีผิวดำคล้ำ แล้วก็อ่าน้ำหนักลดค่ะ แต่ตอนนั้นอะตอนที่ได้ไปหาหมออะคือหมอวินิจฉัยว่าเป็นอ่าเด็กที่ขาดสารอาหาร เพราะว่าโดยปกติก็เป็นคนตัวเล็กอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ใช้เวลากินยาพวกบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รักษามาสามปี แล้วก็เขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าโรคอ่ะมันไม่ได้ดีขึ้น ก็เลยว่าอยากให้ไปรักษาที่มอหาดใหญ่อะค่ะ ค่ะ ก็ได้ไปรักษาแล้วก็พอไปที่มอในระยะสามปีนั้นน่ะเขาได้วินิจฉัยว่าเราอะเป็นโรคขาดสารอาหาร พอไปรักษาที่มอตอนอายุสิบหกปีค่ะ ตอนนั้นก็คุณหมอที่มอบอกว่าเป็นโรคผิวหนังแข็ง ถ้าย้อนกลับไปตอนอายุสิบหกปีตอนนั้นนะคะโรคผิวหนังแข็งยังเห็นตอนนั้นคุณหมอบอกว่าล้านคนเป็นแค่คนเดียว ใช่ค่ะ ถามว่าตกใจไหมตกใจ แต่ก็ก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เสียใจจนตอนที่ว่าคุณหมออ่ะเขาบอกว่าโรคนี้อ่ะมันไม่มียารักษาเหมือนโรคอื่นๆ ซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะถามว่าตกใจไหม <laughs> มันตกใจอะค่ะ ถ้าสมมติเราเป็นโรคอื่นเนี่ยเรามียาแล้วก็สามารถที่จะทานยาได้ใช่ไหม แต่ว่าโรคผิวหนังแข็งอะไม่มียาที่ที่จะรักษาโดยตรงได้ โรคนี้อะค่ะอ้าวสมไม่แน่ใจนะว่าคนอื่นเขาเป็นยังไงบ้าง แต่โดยอาการของสมอะค่ะ ก็จะมีอาการภายในร่วมนั่นก็คือเรื่องปอดค่ะ ของสมจะมีผังผืดที่ปอด ซึ่งตอนที่ว่าสมใช้ระยะเวลาสามปีที่จะไปเจอคุณหมอที่มออะ ผังผืดอะมันได้หุ้มไปที่ปอดของสมแล้ว อ่า ซึ่งตอนนั้นอะอ่าเราไปถึงคุณหมอคุณหมอบอกว่า ตอนที่ผังผืดมันหุ้มแล้วเนี่ย ไม่มียาที่จะสามารถกินแล้วให้ผังผืดมันละลายได้ ใช่ สมก็ได้ยาพวกที่แบบรักษาอาการใกล้เคียงอะค่ะ อ่า สมมติว่าอ่า คุณหมอวินิจฉัยว่า หลอดเลือดเราน่าจะเดี๋ยวก็มันมันจะอุดตันหมายความว่าอากาศหนาวมากก็ไม่ได้ร้อนมากก็ไม่ได้ อุณหภูมิร่างกายของเรามันความดันของเรามันจะต่ำอยู่ตลอดเวลา ถ้าถ้าภายนอกนะคะภายนอกเราจะมองเห็นได้ง่ายเลยว่า ผิวมันจะตึง แล้วก็คล้ำบางคนก็จะมีแต่ขาวอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แล้วก็จะเป็นคนที่ปากจะเล็กจมูกจะโด่ง ใช่อันนี้คืออาการภายนอกเนาะส่วนอาการภายในก็เป็นบางรายค่ะบางรายก็จะมีเกี่ยวกับปอด บางรายก็เกี่ยวกับพวกไตอย่างนี้อย่างเงี้ยหนูไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าของโสมาเป็นเกี่ยวกับปอด ก็จะมีผังผืดอยู่ที่ปอดค่ะ ก็เอาจริงๆด้วยที่โสมเป็นโรคนี้โสมเลยปิดกั้นเรื่องความรักมาโดยตลอด ใช่ค่ะปิดกั้นมาโดยตลอดถามว่ามีคนเข้ามาชอบเราไหมมีแต่ด้วยว่าถ้าคนที่เข้ามาไม่ได้เห็นรูปลักษณะเราจริงๆอะค่ะ เราก็ไม่อยากที่เปิดใจเขาใครเพียงเพราะว่าบางคนเห็นแค่ครึ่งหน้าของเราก็อยากจะคุยกับเราเราก็เลยไม่ได้เปิดใจแต่ว่าแฟนของสมที่สมแต่งงานด้วยเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่ซึ่งเขาเห็นสมตั้งแต่ วันแรกที่สมเป็นโรคนี้เลย แต่ว่าด้วยด้วยตอนนั้นน่ะสมเป็นตอนอายุสิบสามปีก็ตอนสมอยู่มหนึ่ง แล้วก็พี่เขาอะก็คือว่า เห็นสมมาตั้งแต่มหนึ่งมสองมสามแล้วเราก็แยกกันไปเติบโต ก็แยกกันไปสิบสี่ปีแล้วก็เขาก็กลับมาทัก ทักกลับมาในส่วนของว่าโสมอะ สบายดีไหม โรคที่เป็นอยู่เป็นยังไงบ้างก็คุยกันมาเรื่อยๆค่ะก็จนมาเปิดใจอีกครั้งกับพี่คนนี้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ